อืม
เข้าตามเขา
โอ้โห
แต่
ยาว อืม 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 แจ๊ะแจ๊ะ
เกี่ยวเบา
เอาอะไรแกว่งเองนะครับ
ไป
เออ
มอง
เยอะหายไปเลย
ยิ้ม
หายหายไปเลยหายไปเลยลูก
เออ ถามว่ามันหายไปได้ไง อืม
อาจารย์ช่วยนั่นแหละค่ะให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์ทรมาน
หมดไหม
ตรงนี้เหรอคะ
อืม
ดีขึ้น
ชัดเจน
ชัดเจน
คำถามมีว่า อาการที่ว่านี้นะฮะ เป็นมานานหรือยังครับ
หลังผ่าตัดสองปีกว่าแล้วค่ะ
อืม
สองปีกว่า
อ๋อแปลว่าเริ่มจากการผ่าตัดผ่าต่อเนี่ยประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ หลังผ่าตัดสองสองเดือนเอ่ออิดฉี่ไม่หยุดเลย ฉี่เยอะแล้วมันจะกลายเกร็งปวดทรมาน
อืม
ที่อาจารย์ทราบมันจะโทษนะคะมันจะเป็นอย่างเงี้ยที่กระเพาะฉี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนคนทำของใส่แต่ไม่ใช่ ร้องปวดไปหมดเลยอะค่ะ
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกข์ทรมานมาก
ทรมาน จะหมอบอกว่าค่ะทุกวันที่คือคุณหมอบอกว่ากระเพาะฉี่เราเล็กเราอุ้มฉี่ไม่อยู่
ทุกวันทุกคืน
bladder นี่มันทำงานเร็ว
เอาละพอ
สุดท้าย
ถ้าหมอพูดเช่นนั้นมันมีคำถามว่า เดิมไฉนเราจึงไม่เป็น
คือ
อย่าเพิ่งคิดก่อนนะครับเดิมไฉนเราจึงไม่เป็น หลังผ่าตัดผ่าต่อแล้วมันมาเป็น
ค่ะ
แต่แล้วท่านก็วินิจฉัยว่าเป็นเพราะกระเพาะนู่นนี่นั่น มันมีคำถามว่าเดิมทำไมจึงไม่เป็น
คือ เดิมที่ไม่เป็นคือฉี่ไม่ออก มดลูกโตทับเส้นประสาทฉี่
อ๋อเดิมเหรอ
ค่ะมดหนู
อ๋อที่ผ่า
อีฉี่ไม่ออกเลยไปต้องหลายโรงพยาบาลหมดต้องหลายแสนวิ่งฉี่ทรมานมากแล้วปวดนั่งเกร็งเหมือนจะเป็นลมสุดท้ายมดลูกโตขึ้นมา
เอาละ หลังจากผ่าตัดแล้วคำว่าฉี่ออกใช่ไหม
ก็เลย ผ่าฉี่
ไม่หยุดเลยทีนี้
ฉี่เยอะเลยค่ะ
ทุกวันนี้ด้วย
ทุกวันนี้ก็ฉี่เยอะ แต่ว่าไอ้กระตุกปวดเนี่ยอาจารย์หมอส่องกล้องเข้าไปแล้วใส่น้ำขยาย expand เข้าไปขยายกระเพาะฉี่ ก็คือให้มันจะขยายให้มันใหญ่หน่อยแต่เราก็วิ่งฉี่เยอะแต่ไอ้กระตุกอย่างเงี้ยโทษนะคะอย่างนี้ไม่มีแล้ว
ตลอดเวลา
ไอ้กระตุกปวดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ชอบแบบไม่มีแล้วแต่เจ็บปวดอยู่มี
มีแต่ความเจ็บ
ที่กระเพาะฉี่เจ็บปวดเกร็งหน่อย
หมายว่าทุกวันนี้ปวดเจ็บปวดตรงนั้นกันเป็นประจำเลยตลอดเวลา
กระเพาะฉี่ค่ะค่ะค่ะ
ฉี่ทุกครั้งมามีผลทุกครั้ง
ก่อนจะฉี่มันจะหน่วงตุงปวดอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละ
ทวงหน่วง
เอาละผมเข้าใจแล้วนะฮะ
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยหลังจากผมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะอาจารย์
อาการที่ว่านี้ถ้ามีเต็มร้อยเดิมนะฮะ มันจะลดลงเหลือเช่นเหลือแปดสิบ
ค่ะ ค่ะ
เหลือหกสิบ
ค่ะ
เหลือห้าสิบ
อย่างละฉี่วันห้าสิบรอบนะคะ
เหลืออย่าเพิ่ง เหลือนั่นนะจำนวนครั้งเนี่ยความถี่เนี่ยครับ
ค่ะค่ะ
จากห้าสิบเหลือแค่สามสิบครั้งต่อวันเหลือสิบครั้งต่อวันเหลือห้าแล้วน่าจะเหลือไม่ไม่เกินห้าต่อครั้งต่อวันปกติฉี่จะไม่เกินห้าครั้งต่อวัน
ค่ะ ใช่หนูไม่ได้หลับได้นอน
โอเคนะอันนี้มันห้าสิบไม่ต้องโอ้โหเราไม่ได้เลย
แต่งงานกับห้องน้ำอ่ะ วิ่งอย่างเดียว
ถามจริงเถอะ ที่ว่ามันทั้งหมดเนี่ยเอาเป็นความสิ้นเปลืองนะสตั้งตังเนี่ยหมดไปเท่ากับเท่าไหร่
ค่ะ ตอนก่อนที่ผ่าผ่าก่อนผ่าตัดรวมไม่หมดสามสี่แสนแล้วล่ะค่ะ
โดยประมาณก็แล้ว โอเคจบ
ค่ะ หมดกับซึนามิมาแล้วก็มาหมดตัวป่วยอีก โดนซึนามิมาแล้วหนูร้านหนูเจ๊งหมดเลยขาดทุนหมดแต่หนูก็สู้ต่อ
เหรอ
อยู่หน้าหาดเลยค่ะด้านหลังอาจารย์มาเที่ยวร้านนี้
เหรอ
หน้าทะเลกำมะลา
จะให้ไปเที่ยวด้วยเหรอ
ไปไป
มีกี่คูหา
มีตรงนั้น บอสสร้างให้ใหม่ก็เหลือคูหาใหญ่กว้างแล้วก็วางโต๊ะได้เยอะแล้วก็หน้าหาด
อ๋อรัฐบาลช่วยตรงนั้น
ไม่ช่วยกินโดนหมดได้มาสามได้มาห้าพันหมดไปต้องหลายล้าน
รัฐบาลช่วยมาห้าพัน
คอร์รัปชัน
อย่าเพิ่งพูดตรงนั้น
ได้ห้าพัน
อย่าเพิ่งพูดชาวคอร์รัปชันมันกินใจ คนอย่างเราไม่ต้องพูด เรารู้อะไรต่ออะไรพอสมควรแต่เราไม่พูด
แต่หมดไปต้องหลายล้านใช่ค่ะค่ะ
โอเคนะ เรารู้อะไรต่ออะไรแต่เราไม่พูด
ค่ะ
นะฮะ ธรรมชาติเขารู้สิ่งนั้น
อ่าค่ะ
วิบากกรรมจะลงโทษลงทัณฑ์เขาเองเราฟื้นตัวใหม่
ค่ะค่ะ ค่ะ
เรามาตั้งต้นชีวิตใหม่นี้ดีกว่าโอเคนะเอาล่ะเมื่อเรามาเจอกันที่ตรงนี้ถามว่าบังเอิญไหม
สู้ใหม่ บังเอิญมากอาจารย์
เลย
เพราะว่าน้องโอ๊ตไม่ได้โทรหาเขาเป็นเดือนประมาณอ่ะ
โอเค
มันอ่ะก็เลยพี่อีทมานี่เลย
บังเอิญเนาะ <coughs> เชื่อมั่น
ก็เลยบึ่งมาเลย
เชื่อมั่นในคำสอนศาสนาเด็ก
ศาสนาพุทธค่ะ
แน่ใจ แน่ใจนะ
เป็นความดี
พุทธศาสนาไม่เคยสอนเรื่องบังเอิญ
ค่ะไม่เห็นเรื่องบังเอิญไม่เคยสอน
สอนเรื่องของวิบากกรรม
บาปกา
วิบากที่ทำ แปลว่าถนนสายบวกสายดีสายอะไรช่วยคุ้มครอง
ค่ะ
มันมาแล้วแน่นอน ไม่งั้นจะไปเจอได้ไง
ค่ะ
นะ
อยู่ต้องถึงไหนไม่รู้
ไม่มีทางเจอได้เลยครับ
อีก็อยู่หน้าหาดใต้ต้นมะขามอ่ะ
อย่าเพิ่ง ไม่มีทางเจอได้เลย ผมบอกจุดเริ่มต้นมาจากอะไร
ค่ะ
มันมาจากคนคนหนึ่ง คนคนนั้นเข้าไปมากรุงเทพภูเก็ตนะครับ เขาก็มาช่วยผู้คนเหมือนกัน
ค่ะ
จะช่วยในศาสตร์ของเขา
ค่ะ
ศาสตร์ฮวงจุ้ยศาสตร์อะไรก็ว่ากันไป แล้วเขานั้นเข้ามาใช้บริการผมที่กรุงเทพ
อ๋อ
นะฮะ มันก็เกื้อกันอยู่ เมื่อเวลาท่านเหล่านั้นหมดแรงเข้ามาหาผม ปรับร่างกายท่านก็มีเรี่ยวแรงมาทำหน้าที่ของท่านไป
ค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งก็มารู้จักกับ คุณป้า ก็มีธุรกิจต่างๆนะมันก็มาเจอ
ค่ะ
คุณป้าก็ไปเจอผมที่กรุงเทพสองครั้งเลย ห่างกันเพียงประมาณสองชั่วโมงผมตัดสินใจมาที่นี่เลยนะ
ค่ะ
นะเขาออกจากเครื่องบินต่างๆมาให้เขามา
อ่า
มาช่วยผู้คน
ค่ะ
ก็เลยได้มา งั้นเพราะมันมีที่มา
ใช่
มันมีการเล่าได้ถูกต้องไม่ใช่บังเอิญแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอเคนะ บุญเท่านั้นที่จะเกาะกลุ่มกันได้ต่อไปนี้ โอเคนะ ฟังคำพูดไว้ดีว่าผมพูดสอนคนมาตลอด
ค่ะ
คนคนนั้นจะกระโดดตึกตาย มาเจอผมก็บอกว่าเขาก็บอกว่าบังเอิญแหละแต่ความจริงสรุปแล้วความว่า ผมใช้คำว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นของเรา ต้องเป็นของเราแน่นอนตั้งแต่วันที่เราเกิดถึงวันที่เราตาย
ใช่ค่ะ
นี่คือประโยชน์ที่หนึ่ง ประโยชน์ที่สอง อะไรก็ตามที่มันเคยเป็นของเรามาก่อนบัดนี้สิ่งนั้นไม่เป็นของเราแล้ว
ใช่
คำถามมีว่า ถ้าเราเป็นคนดีจริง ตั้งแต่แอ้มาถึงนาทีนี้
อ่า
ยังไม่พอ
ค่ะ
ดีภพชาติที่แล้วด้วยนะครับมันสะสมมา
ค่ะ
ย้ำถ้าเราเป็นคนดีจริงขอให้สรุปว่า สิ่งที่มันไปจากเราหน้าวันนู้น เป็นของไม่ดี เขาจะคออะไรก็เรื่องของเขาแต่เราไม่คอกับเขา
นะคะ ค่ะ
เราเห็นว่าไม่ดี เขารับเขาเอง แล้วของดีเข้ามาแทนที่เราบัดนี้เชื่อว่ามันมาเรียบร้อยแล้วจ้าพิสูจน์ได้โดยเอาร่างกายเนี่ยครับมาพิสูจน์ ชัดเจน ความทุกข์ทรมานที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะจะได้รับการคลี่คลายจากพลังงานที่บริสุทธิ์ที่ผมมี มาจากศักยภาพของสมาธิจิต
ค่ะ
อันวิจิตรพิสดารมากหลากหลายมากเรื่องจิต ทุกคนมีกายมีใจมีจิต บัดนี้เรื่องจิตมาแล้วครับ ผมเรียกว่าจิตศาสตร์
ค่ะ
นะผ่านเครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆได้หมดทุกวันโทรศัพท์มือถือมือถอยได้สิ้น
ค่ะ
นี่สัมผัสตรงเลยจ่าๆเลย สิ่งนี้เราเรียกว่าพิสูจน์ได้ที่แท้จริง เราเคยเรียนหนังสือมาพิสูจน์ผ่านวิชาเลขาวิชาวิชาคณิตวิชาตรีโกณมิติ
อ่า อ่า
วิชาเลขคณิต พิสูจน์โดยสมมติทั้งสิ้น
อ่า
แม้แต่พิสูจน์โดยหลักวิทยาศาสตร์
อ่า
ก็พิสูจน์สิ่งสมมติทั้งสิ้น บัดนี้มันพิสูจน์ของจริงที่เป็นความรู้สึกแท้ๆเลยความเจ็บปวดไม่มีเครื่องชั่งตวงในวัดเลยนะนะเพราะฉะนั้นพอเวลามาเจอบริบทอย่างผมเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะสบาย มันแปลกมาก คนที่ไม่เคยได้สัมผัสจะไม่รู้
ค่ะ
เมื่อสัมผัสแล้ว โอ้โห ลองอธิบายหลังจากผมสัมผัสมาเรียบร้อยแล้วครับอธิบายจะๆเลยครับเชิญครับ
ดี ขึ้นเยอะเหมือนปิดทิ้งไปเลยนะคะหายปิดทิ้งไปเลยที่มันตึงมันปวดหรือมันเกร็ง ช่วงเนี้ยค่ะโทษ หายหายเป็นปิดทิ้งไปเลยค่ะ
ชัยโยโหยิ้วได้เลย
ชัยโยโหฮิว
มีอะไรที่พูดอีกไหมครับที่นอกจากมาจัดหายแล้วมันเข้าใจแล้ว
ก็ ก็เหมือนก็มันเป็นวิบากกรรมหรือเป็นบุญ ที่ดีที่
ครับ ครับ
เราไม่เคยรู้จักกันเลยนะคะ
ครับครับ
ก็ได้ดลบันดาล มาหาอาจารย์ปกติก็จะไม่ค่อย
ครับ
ไม่ค่อยว่าไปอะไรกับใครง่ายๆเสร็จแล้วก็นะคะ
ครับดีได้แล้วครับ
มันหายหาย
มันเป็นวาระของมันมันถึงวาระ
หายให้มันหายหายพ้นไปเลยหมดทุกข์เป็นบุญของแผ่นดิน
เป็นบุญของแผ่นดินย้ำเป็นบุญของชาวภูเก็ตแล้วกันนะ
เป็นบุญของชาวภูเก็ตแล้วก็
เอ อ
นะคะเราเป็นคนทำมาหากิน
อืม ใช
เพราะว่าคนเบื้องหลังเราก็ต้องหลายคน
่ เออ
ต้องรอรับจากเรา
ครับผมก็ขอให้ใช้ร่างกายทำหากินให้ผมซื้อกินให้หมดก็กินไม่นาน
ขอให้อาจารย์ที่
มันจะเติบโตเข้ามันไปเอง
ทำ ความดีไว้ก็ ทำปลดปลดทุกข์ให้ผู้ป่วยและอาจารย์ให้บุญรักษา
ครับ หน้า
เป็นเจ้าของอาจารย์
ดูมันจะโปร่งเบาไปหมด ท้องไส้ก็จะดีเองด้วย นะฮะโทษครับ
ข้างนี้ข้างไหมอาจารย์
โทษครับนะ
นี่เดี๋ยวเนี่ย ง่ายไหม
อย่าเพิ่งจำนวนครั้ง โทษครับ
นอนไหมอาจารย์
ผมไม่ถนัด
นอนไหม
ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องหงายหลัง
ผมผมใช้ท่าถนัด
ค่ะค่ะ
เอามือออก
ค่ะ
ผมใช้ท่าถนัดผมก็แล้วกันนะ เจ็บแล้วบอกครับ ที่ว่าปัสสาวะบ่อยครั้งนั้นนะครับต่อลงจะลดนะจากห้าสิบเหลือสามสิบดีไหม หรือ
ให้มันหายไปให้หมดหมดเลยค่ะค่ะ
ยังอย่าเพิ่งพูดคำนั้น เราจะไม่ลงเลยกำลังลงจากขั้นที่ร้อยบันได
ค่ะ
ลงจากขั้นที่ห้าสิบมาเหลือสี่สิบห้าสิบสามสิบยี่สิบ ต้องคิดบริบทนี้ครับ สังเกตให้มันจะเบา นะ รู้สึกอะไรครับ
ค่ะ ตึง
รู้สึกอะไรฮะ
มันจะแบบเหมือนชาๆแบบ
เออ มันจะซ่านซ่าไปทั่วตัวเปล่านะท้องเทิงเบาบ้างไหมครับ
สั้นค่ะ ค่ะค่ะ
นั่นน่ะ
เบาขึ้น
ไอ้คำว่าตึงไม่ต้องพูดถึงอีกเพราะว่าเอาคำว่าเบานะครับเบาเท่ากับเท่าไหร่
ค่ะ เบา ค่ะ
เพราะตึงเรารู้แล้วว่ามันโอ้โหหนักเหลือเกิน โทษครับ เจ็บแล้วบอกอย่าเกรงสู้ เจ็บแล้ว ผมพยายามที่ไม่ให้เจ็บ โทษ นะครับ
ค่ะ
การหายใจเนี่ยถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
มันจะขับเองนะฮะ โบราณเขาบอกว่าเลือดลมผมบอกว่าไฟไฟไฟฟ้าสถิตในร่างกายมันจะไหลเวียนกระแสบวกลบ มันมาจากพลังงานที่บริสุทธิ์พอเวลาเคลื่อนที่ปุ๊บมันจะเป็นเป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าสถิตคือไฟฟ้าธรรมชาตินะครับ เจ็บไหมครับเนาะ
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
เออถ้าเจ็บปุ๊บคือเกี่ยวหัวใจทันทีเลยตรงนี้ นะ นะ นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม
ค่ะ
หายใจโอ้ ท้องไปไง โอไหมคิดว่าโอไหม
โอ้
โปร่งโล่งเบาไหมครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ร้อนๆแล้วก็โล่งๆร้อน
อ่าถูกต้องครับมันจะปรับเองนะมันจะปรับกันอย่างมากเลย นะอีกครั้งนึงท้องนะ
ค่ะ
มันจะได้ สุดๆไปเลยหน้าตาจะผ่องใสขึ้นเยอะบอกเลยว่าหน้าตาก็มีพื้นฐานหน้าตาดี นี่คือกระเพาะปัสสาวะครับ เหมือนยกภูเขาจากท้องนะเนี่ย
ค่ะ
นะ บอกความรู้สึกมาทั้งหมดนะฮะในตัวนะทั้งหมดเลยนะครับเป็นความรู้สึกให้เชิญครับบอกผ่านกล้องเลยครับ
ค่ะ หายเจ็บหายปวดแล้วอะค่ะ
ลองยืน
หายปวดแล้ว
ยืนยืนลุกยืน ยืน เออ ก้มเงยให้เต็มเลย ให้หลุดไปเลยให้มันหลุดได้อือหือ แข้งขายกให้เต็ม ขึ้นดง อ่าฮะอ่าดีมากดีมาก
ปวดฉี่เดี๋ยวแป๊บนึง
แน่ปวดฉี่แล้วเห็นไหม
ทนได้
ไปเลยไปทิ้งเลยครับออกเต็มเต็มเลยให้หมดเลยนะทีนะอ่าฉี่ครั้งเป็นครั้งสุดท้าย
ไปก่อนนะ